หลุดนะเว้ยฟังเอ้ยมาหน้าเลยมาหน้าเลยไม่ต้องขอเคแล้วสองหนึ่งเดินมาเดินมาเดินมาขึ้นวอขึ้นวอฟังเลยขึ้นมาเข้ามาสามสองหนึ่งเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยต่อยต่อยหน้ารัวเข้าต่อยหน้ารัวเข้าไปอีกเข้าไปอีกเข้าไปอีกเข้าปล่อยเลยดงหลักไปเลยเดินไปเลยดิเยอะเดินมาดิเดินมาดิเดินสายมาดิเห็นสัตว์กูปะเนี่ยเหยียบสายมาเหยียบสายขึ้นบนสายบนเดินไปเลยมองเสกเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาขึ้นมาดิกูแรงให้อยู่เอ้ยบีชื่อแรกแพนด้าไทยบีชื่อแรกขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกโถมไปโถมไปปิดแรงมันคนนึงโถมมาขึ้นมาอีกขึ้นมา ดิดมันดิดมองเงี้ยเยอะดิดมองเยอะโบชื่อแรกโบชื่อแรกไอ้คุเออขึ้นมาอีกหลอดไว้หลอดหลอดเยอะหลอดเยอะขึ้นมาหมองรีบไล่แล้วต่อยดิวะไอ้เหี้ยเพื่อนรออยู่เพื่อนรออยู่เร็วๆดิบีชื่อแรกโบชื่อแรก เข้าไปอีกเข้าไปอีกเด็ดเยอะเออขึ้นมาขึ้นมากดพาราเซียเดินขึ้นมาไหนเดินเข้าเลยไหนเดินเข้าไปฝังดงเลยไหนเดินเข้าไปฝังดงไม่ต้องต่อยไหนในดงไม่ต้องต่อยไหนในดงไปต่อยข้างบนไวๆดิไอ้เหี้ยเก็บไว้ไว้ช้าอยู่ช้าอยู่ไปไว้ดิไวๆปิดแลนคนนึงเอ้ยฟ้าปิดแลนปล่อยฟ้าปิดแลนคนนึงหลอดไว้หลอดไว้ปิดแลนเลยแล้ว หลอดไว้รัวๆต่อยเออเล็กรัวๆเอาให้หมดเอาให้หมดเร็วๆดิเร็วๆเหลือคนนึง
เวทแรง
เร็วๆดิเอาอีดอกไวๆยังอีก
แล้วหนึ่ง
อีฮายังยังกูนี่ที่อยู่รวมยังไม่ต่อยอีกไอสัตว์เร็วๆดิ เออเออหมดยัง
ไปมองมองล่างมองล่าง
หมอบด้วยไอ้สัตว์
หลับแล้วหลับแล้วติดหลับแล้วยิงอยู่เนี่ย
ปรับรีสายอะ
เว้ยติด
เออไอ้ที่เอาแบบเร็วไวไวขอแบบไวไว
ไม่มีใครปัดผมหรอครับปัดผมทีเหรอ
มันมันพอสะสี่สามสองหนึ่งเดินมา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 สามสองหนึ่งเข้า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 ข้างในเข้าหมองเข้าหมองไปเลยเข้าหมองไปเลยปล่อยข้างล่างซอยล่างปล่อยโซนล่างเข้าไปเลยเข้าไปเลยหมองเหยียบโดดขึ้นมาบนโดดขึ้นมาบนโดดขึ้นมาบนข้างบนหัวกูข้างบนหัวฝัดกูเออแล้วต่อยต่อยพวกเหี้ยนี่ต่อยพวกเหี้ยนี่ให้หมดเร็วๆเคลียร์ไว้ดินหน้าย้ำๆไว้เสกคำหน้าให้กูหน่อยเสกคำหน้าให้กูหน่อยเออฟังนะมองเล่นบอลห้าสี่สามสองหนึ่งเข้าไปต่อยตรงมันเข้าไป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 ที่เหลือเข้าไปเลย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 แลนย้ำอยู่วีบีโบชื่อแรกโบชื่อ